ให้น้ำบ่ทั่วถึงหั้นเด้แต่ละมื้อ บางทีก็แห้ง เพราะว่าน้ำมันก็บ่พอใช้ครับ มันเป็นน้ำ มันมีน้ำบ่แดด ก็แม่นไหลเลยล่ะครับผม แต่ก็อาจสิบ่ไหลแฮง เพราะว่าแดดบ่ทันได้แจ่มจ้าจ้า สิได้เปิดน้ำใส่ พอได้รอให้ปลาซิวมันได้ออกไข่ก่อน เดี๋ยวจักมื้อก่อน โอ้ย ฮ้อนแฮงเนาะอากาศ ของเดือนพฤษภาคมเนาะครับผม ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็อยู่ในสวน อยู่ในฮั้วในสวนคือเก่า ของเดือนพฤษภาคมเนาะครับผม ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ก็อยู่ในสวน อยู่ในฮั้วในสวนคือเก่า น้ำบ่พอใช้ก็คือ กลางวันครับ ถ้าเฮาสิมาปล่อยใส่แต่พวกนี้ทุกมื้อทุกมื้อมันก็บ่ว่าลมๆ คัก ลมเฉยๆ เฉยๆ อยู่ลม เอาปลาดูแห้งๆ ครับผม ช่วงเช้า น้ำบ่พอใช้ก็คือ กลางวันครับ ถ้าเฮาสิมาปล่อยใส่แต่พวกนี้ทุกมื้อทุกมื้อมันก็บ่ ให้อาหารไก่ ยังล่ะครับผม น้ำมัน รู้สึกว่าน้ำมันลดลง ก็เลยได้ปล่อยน้ำไว้นี่ก่อน ตอนนี้ยังบ่ทันมีน้ำครับ มันเอาออกขยายบ่ทันได้ แห้ง บ่ได้ไปทางใด แต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่อบักหอยล่ะครับผม แดด ก็แม่นไหลเลยล่ะครับผม แต่ก็อาจสิบ่ไหลแฮง เพราะว่าแดดบ่ทันได้แจ่มจ้าจ้า น้ำบ่พอใช้ก็คือ กลางวันครับ ถ้าเฮาสิมาปล่อยใส่แต่พวกนี้ทุกมื้อทุกมื้อมันก็บ่ สิได้เปิดน้ำใส่ พอได้รอให้ปลาซิวมันได้ออกไข่ก่อน เดี๋ยวจักมื้อก่อน สิได้เปิดน้ำใส่ พอได้รอให้ปลาซิวมันได้ออกไข่ก่อน เดี๋ยวจักมื้อก่อน ต้องรอให้ฝนลงก่อนครับผม นี่ละบริเวณสวนพอเพียงก็ส่ำนี่ละ แต่ว่าก็ร่มรื่น โอ้ย ฮ้อนแฮงเนาะอากาศ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ผมก็บ่ได้น้ำ ก็ย้านน้ำมันฮ้อน ย้านปลาอยู่ในบ่อน่ะมัน ไอ้นั่น สิได้เปิดน้ำใส่ พอได้รอให้ปลาซิวมันได้ออกไข่ก่อน เดี๋ยวจักมื้อก่อน นี่ก็ตื่นเช้ามาเฮาก็ให้อาหารนั่นอาหารนี่ นี่ก็คือบ่อปลาดุกครับ ให้อาหารปลาดุกอยู่มื้อ ปลาดุกเดียวมันก็บ่พอใช้ น้ำสิบ่พอใช้แล้ว ปานใด ก็สิไหลประมาณนี้แหละครับผม ช่วงเช้าๆ ส่ำ ตอนนี้ก็คือเวลาอยู่ประมาณ 7 โมงกว่าๆ ว่าลมๆ คัก ลมเซื่อยๆ เซื่อยๆ อยู่ลม ปานใด ก็สิไหลประมาณนี้แหละครับผม ช่วงเช้าๆ ส่ำ ตอนนี้ก็คือเวลาอยู่ประมาณ 7 โมงกว่าๆ น้ำบ่พอใช้ก็คือ กลางวันครับ ถ้าเฮาสิมาปล่อยใส่แต่พวกนี้ทุกมื้อทุกมื้อมันก็บ่ ให้อาหารไก่ ยังล่ะครับผม น้ำมัน รู้สึกว่าน้ำมันลดลง ก็เลยได้ปล่อยน้ำ ให้น้ำบ่ทั่วถึงหั้นเด้แต่ละมื้อ บางทีก็แห้ง เพราะว่าน้ำมันก็บ่พอใช้ครับ มันเป็นน้ำ มันมีน้ำบ่ดีอยู่ นี่ อันนั้น ขึ้นดีอยู่ครับผม เดี๋ยวมันก็บ่พอใช้ น้ำสิบ่พอใช้แล้ว โอ้ ปลาดุก ว่าลมๆ คัก ลมเซื่อยๆ เซื่อยๆ อยู่ลม แห้ง บ่ได้ไปทางใดแต่ละมื้อแต่ละเว็น บ่อบักหอยล่ะครับผม ว่าลมๆ คัก ลมเซื่อยๆ เซื่อยๆ อยู่ลม ครับผม นี่บ่อปลาช่อนปลาค่อนาเฮานี่ล่ะ ผมก็เอามาไว้ในนี่ ว่าเพื่อสิได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หน้าฝนมัน ผมก็เอาปลาดุก อาหารทุกมื้อทุกมื้อ แห้งครับผม ขนาดอยู่เลาะๆ นี่ยังแห้งครับผม ช่วงเช้า สิได้เปิดน้ำใส่ พอได้รอให้ปลาซิวมันได้ออกไข่ก่อน เดี๋ยวจักมื้อก่อน ให้น้ำบ่ทั่วถึงหั้นเด้แต่ละมื้อ บางทีก็แห้ง เพราะว่าน้ำมันก็บ่พอใช้ครับ มันเป็นน้ำ มันมีน้ำบ่ สวัสดีครับพี่น้อง พบกันอีกแล้ว มื้อนี้ก็เช้าวันที่ 2 ตัวนี้บ่อหอยปัง หอยปัง บ่อปลาซิวเด้อ เดี๋ยวมันก็บ่พอใช้ น้ำสิบ่พอใช้แล้ว นี่ก็ตื่นเช้ามาเฮาก็ให้อาหารนั่นอาหารนี่ นี่ก็คือบ่อปลาดุกครับ ให้อาหารปลาดุกอยู่มื้อนี้ ปลาดุก โอ้ย ฮ้อนแฮงเนาะอากาศ บ่อใหญ่ บ่อใหญ่ผมก็บ่ได้น้ำ ก็ย้านน้ำมันฮ้อน ย้านปลาอยู่ในบ่อน่ะมันไอ้นั่น อันนี้มันก็จะครึ้มแน่ แต่แดดบ่ อาหารปลา น้ำใส่มื้อเช้า ตอนนี้ก็กำลังเปิดน้ำใส่อยู่ครับ ก็เป็นน้ำโซลาร์เซลล์แหละครับ ให้แต่แดดออก เป็นของโซลาร์เซลล์ ให้แต่ว่ามีแสงแห้งๆ ครับผม ช่วงเช้า ภารกิจทางเช้ามาก็อยู่ในฮั้วในสวนคือเก่า บ่มีหม่องใดแล้วครับ ก็คือเกษตรพอเพียง เฮาก็บ่ได้ไปทางใด เฮาก็อยู่แต่ในสวน ต้องรอให้ฝนลงก่อนครับผม นี่ล่ะบริเวณสวนพอเพียง ก็ส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าก็ร่มรื่น นี่ก็ตื่นเช้ามาเฮาก็ให้อาหารนั่นอาหารนี่ นี่ก็คือบ่อปลาดุกครับ ให้อาหารปลาดุกอยู่มื้อนี้ ปลาดุกให้มันนอก น้ำฮ้อนแดดแฮงกลางเว็นมาครับ นี่บ่อนี่ก็เป็นของอันนั้น บ่อปลาช่อน ภารกิจทางเช้ามาก็อยู่ในฮั้วในสวนคือเก่า บ่มีหม่องใดแล้วครับ ก็คือเกษตรพอเพียง เฮาก็บ่ได้ไปทางใด เฮาก็อยู่แต่ในสวน ดีอยู่ นี่อันนั้น พื้นดีอยู่ครับผม เดี๋ยวมันก็บ่พอใช้ น้ำสิบ่พอใช้แล้ว ปานใด ก็สิไหลประมาณนี้แหละครับผม ช่วงเช้าๆ ส่ำ ตอนนี้ก็คือเวลาอยู่ประมาณ 7 โมงกว่าๆ ปานใด ก็สิไหลประมาณนี้แหละครับผม ช่วงเช้าๆ ส่ำ ตอนนี้ก็คือเวลาอยู่ประมาณ 7 โมงกว่าๆ ให้น้ำบ่ทั่วถึงหั้นเด้แต่ละมื้อ บางทีก็แห้ง เพราะว่าน้ำมันก็บ่พอใช้ครับ มันเป็นน้ำ มันมีน้ำบ่ อันนี้มันก็จะครึ้มแน่ ก็แดดบ่ ว่าลมๆ คัก ลมเซื่อยเซื่อยอยู่ลม ใส่มื้อเช้า ตอนนี้ก็กำลังเปิดน้ำใส่อยู่ครับ ก็เป็นน้ำโซลาร์เซลล์แหละครับ ให้แต่แดดออก เป็นของโซลาร์เซลล์ ให้แต่ว่ามีแสง น้ำบ่พอใช้ก็คือกลางวันครับ ถ้าเฮาสิมาปล่อยใส่แต่พวกนี้ทุกมื้อทุกมื้อมันก็